สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอต้นไม้ดอก3ชนิดนะครับ ต้นไม้ดอก3ชนิดนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ต้นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อดีด้วยนะครับ3ชนิดนั้นก็คือ ต้นอินทนิล ต้นสะเหลาแล้วก็ต้นตะแบกนะครับ นี่คือต้นแรกนี่ก็คือเป็นต้นอินทนิลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่าระหว่างต้นไม้3ต้นนี้ต้นไหนออกดอกเร็วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้ดอกเร็วๆนะครับควรจะปลูกต้นไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ อันดับแรกรู้จักต้นอินทนิลก่อนนะครับนี่คือต้นอินทนิล ต้นไม้3ชนิดนี้เขาจะมีลักษณะคล้ายกันนะครับใกล้เคียงกันมาก แยกแยะค่อนข้างจะยากด้วย ต้นอันนี้ลักษณะใบของต้นอินทนิลนะครับ อินทนิลเขาจะมีใบใหญ่แล้วก็ลวดลายของใบจะลึกนะครับชัดเจนกว่านะครับ นี่ก็คือ ต้นอินทนิลแถวนี้เป็นต้นอินทนิลนะครับ ปลูกมาได้1ปี นะครับ1ปีกว่านิดนึง1ปีกว่าแล้วลักษณะต้นได้ประมาณนี้นะครับต้นอินทนิล นะ นี่คือต้นอินทนิลครับ เนี่ยลวดลายเขาจะชัดนะครับ ใบใหญ่ลวดลายชัด อันนี้คือต้นอินทนิล เดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ แถวนี้ยังเป็นอินทนิลอยู่ครับ เนี่ยต้นใหญ่ๆนี่ก็ต้นอินทนิลครับ เดี๋ยวจะไปดูต้น สะเหลากันนะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็คือต้นสะเหลานะครับ ต้นสะเหลา ต้นไม้3ชนิดนี้เขาลักษณะใบ คล้ายกันใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ดอกก็ ลักษณะคล้ายเคียงกันเลยครับ นี่คือต้นสะเหลานะครับ ต้นสะเหลาใบเขาจะมีขนนะครับมีขนเล็กๆขนนุ่มๆนะแต่ต้นอินทนิลกับตะแบกไม่มีนะครับ นี่ก็คือลักษณะเด่นของต้นสะเหลานะครับ นะ แต่รูปทรงใบก็คล้ายใกล้เคียงกันนะครับ แต่สะเหลาลักษณะเด่นของใบก็คือจะมีขน นะครับจะมีขนนิดๆนะนี่คือต้นสะเหลาอายุ1ปีนะครับ1ปีกว่านิดนึงนะ ต้นใหญ่ประมาณอันนี้คือต้นใหญ่นะครับบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็ยัง ไล่เลี่ยกันนะครับ นี่ก็คือ ต้นสะเหลา แถวนี้ทั้งหมดจะเป็นต้นสะเหลานะครับ สองข้างถนนเลยนะครับ เนี่ยบางต้นก็ โตแล้วแต่บางต้นก็ยังเล็กนะครับ นะเพราะว่า ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดินด้วยนะครับ ทั้งที่ใส่ปุ๋ยชนิดเดียวกันนะครับ นี่ต้นสะเหลา ลักษณะใบนะครับ จะเป็นขนนิดๆนะครับ ลักษณะดอกก็ใกล้เคียงกันนะครับ3อย่าง อินทนิน สะเหลาแล้วก็ตะแบกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชนิดที่3นะครับนั่นก็คือต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบกนี่ ใบเขาก็เหมือนกับอินทนินนะครับ แต่ ใบเขาจะมี ลักษณะจะบางกว่าแล้วก็ ลวดลายจะ เบาบางกว่าไม่ชัดเจนนะครับ นะ อันนี้ก็คือ ลักษณะใบของต้นตะแบกนะครับ และต้นที่ว่าออกดอกไวที่สุดนี่ก็คือต้นนี้แหละครับต้นตะแบกเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่มีดอกนะครับ ตอนนี้ที่ปลูกมาพร้อมกันออกดอกเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับออกมาเป็น10ต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดอกต้นตะแบกนะครับ อันนี้คือลักษณะใบของต้นครับลักษณะใบของต้นตะแบกครับ ตอนที่ต้นยังเล็กๆอย่างเงี้ย แยกค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าต้นโตแล้วลักษณะลำต้นก็สามารถบ่งบอกได้นะครับ นะ คือเขามีคำที่พูดว่า ลักษณะลำต้นนะครับถ้าเป็นอินทนินต้นจะแตกนะครับตะแบกต้นจะลายอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ ครับน่าจะเป็นความผิดพลาดของตอนปลูกนะครับจริงๆแล้วแถวนี้เป็นแถวตะแบกนะครับปรากฏว่าต้นนี้เป็นต้นอินทนินนะครับ มาขึ้นแทรกนะครับแสดงว่า น่าจะ ตอนที่เป็นกล้าไม้จะไปปนมานะครับวันนี้ลักษณะใบของต้นอินทนินนะครับเห็นนะครับ ใบจะหนากว่า แล้วก็ ลวดลายจะลึกนะครับเห็นชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือต้นอินทนินนะครับ ต้นอินทนิน ต้นค่อนข้างสวยครับ ต้นใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ว่าออกดอกไวที่สุดนะครับนั่นก็คือต้นตะแบกนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะปลูกต้นไม้หน้าบ้านแล้วให้มีดอกไวๆนะครับ แนะนำก็คือต้นตะแบกนะครับออกดอกดอกก็คล้ายเคียงกันกับ อินทนินนะครับ แล้วก็สะเหลานะครับใกล้เคียงกัน ดอกสวยเหมือนกันนะครับ แต่อยากจะมีดอกไวๆก็คือต้นตะแบกนี่มีดอกตูมแล้วครับแต่ยังไม่บาน อันนี้ต้นตะแบกนะครับอันนี้คือดอกตูมเขาเพิ่งออกนะครับ ออกช่อเต็มเลยนะครับ เนี่ยต้นละใกล้เคียงกัน ความสูงของต้นก็ใกล้เคียงกันต้น ระหว่างต้นอินทนิลสลาวก็ตะแบกนะครับแต่ว่าตะแบกเขาจะออกดอกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ออกช่อเต็มเลยครับแต่ต้นนี้ยังไม่บานครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่บานนะครับ แถวนี้จะเป็นแถวตะแบกนะครับ ออกดอกมาจะดอกจะออกสีชมพูขาวนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ต้นที่ออกดอกดอกบานนะครับ เนี่ยต้นนี้คือดอกออกมานานแล้วครับบานนะครับ นี่คือลักษณะของต้น ตะแบกแล้วก็ดอกของตะแบกนะครับ สีชมพูขาวชมพูอ่อนๆนะครับ นี่ลักษณะของดอกเขา จะเป็นช่อๆอย่างนี้นะครับ นี่สองต้นนี่ติดกันสองต้นออกดอกทั้งสองต้นเลย ดอกเริ่มบานแล้วครับ ดอกเขาก็อยู่ได้นานนะครับไม่โรยง่ายๆนะครับ เพราะว่าช่อหนึ่งมันก็จะทยอยออกนะครับ จะทยอยออกช่อ นะครับอันนี้ก็คือต้นตะแบก เพราะนั้นเพื่อนๆ ถ้า อยากมีต้นไม้ออกดอกอยู่หน้าบ้านไวๆนะครับ แนะนำต้นตะแบกนะครับ ปีเดียวเท่านั้นนะครับ มีดอกแล้วครับ เดี๋ยวมีอีกหลายต้นครับเดี๋ยว พาไปดู เนี่ยต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับ ออกดอกแล้วครับต้นตะแบกนะครับ แต่ว่าต้นอินทนิลกับสะเหลาไม่มีออกดอกสักต้นนะครับ แต่ว่าตะแบกออกเยอะมาก10 กว่าต้นแล้วครับ อีกฝั่งนี้ด้วยอีกฝั่งนี้ของถนน ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วครับต้นนี้ค่อนข้างโต นะครับ ต้นนี้โตไวกว่าเพื่อน อันนี้ก็ออกดอกแล้วครับนี่ ดอกสวยครับ ทางนี้นี่ต้นนี้สองต้นนี้ก็ยังออกดอกเลยครับนี่ ต้นเล็ก เนี่ยมีดอกให้เห็นแล้ว นะ อันนี้ก็มีดอก นะครับเพราะนั้นต้นไม้ที่ ออกดอกไวนะครับถ้าอยากปลูกหน้าบ้านแล้วก็มีดอกไวๆนะครับ แนะนำต้นตะแบกครับ และต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ออกดอกเร็วนะครับแต่ว่าเป็นคนละประเภทกับ ตะแบกกับอินทนิลสลานะครับนั่นก็คือต้นคอเรียนะครับคอเรียก็ออกดอกไว นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เขาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ